สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์พาท่านมาที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับตำบลท่าล่อใช่ไหมตำบลท่าล่ออยู่ที่สวนของ
ใช่
คุณสมพงษ์นะฮะคุณสมพงษ์ซึ่งเป็นเจ้าของสวนไม้ฮวงหัวลี่นะครับ ไม้เศรษฐกิจเงินล้านนะฮะของจริงเลยก็คือตัวเนี้ยมันเป็นไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดแพงที่สุดในประเทศไทยนะครับตอนนี้แพงกว่าพยุงไทยอีกนะฮะเมื่อก่อนเราเข้าใจว่าพยุงไทยแพงที่สุดแต่ว่าสำหรับตอนนี้นะครับ ไม้ที่แพงกว่าพยุงไทยก็คือไม้ฮวงหัวลี่นี่เองนะฮะ คุณสมพงษ์ครับ อยากให้แนะนำตัวนิดนึงครับ
สมพงษ์กองแก้ว
ครับ คุณสมพงษ์ครับก่อนที่จะตัดสินใจมาปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยคุณสมพงษ์ศึกษาจากไหนมาครับแล้วก็มั่นใจจนมั่นใจนานไหมกว่าที่ที่จะปลูกอ่ะ
อ่า ไม่ไม่ไม่นานครับเพราะดู
YouTube
คลิป YouTube ของคุณโต้ง
YouTube ของคุณโต้ง
ครับ
เดือนเดียวตัดสินใจแต่ ทีแรกเลยว่าจะมาปลูกเนี่ยมันเหมือนป่าแบบนั้นอ่ะ
ครับมันเป็นป่าแบบนั้นเลย
มันเป็นป่าอย่างนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยต้องรื้อสวน
ครับอันนี้คือเป็นที่มรดก
ใช่
มรดกพ่อพ่อยกให้
เก่าแล้วก็ ครับ
พ่อยกให้ใช่
ตอนแรกเป็นป่าแบบนั้น
ฮะ
เป็นป่าครับ
ก็ไม่มีรายได้แบบ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีรายได้ขึ้นมาแบบงอกเงยเลย
ใช่
ครับแล้วตัวตัวผมเนี่ยก็อยู่กรุงเทพ
ก็ลองมาคิดดูว่าเอ๊ะทำไง อ๋อเลยไม่
บ้าน
กรุงเทพ
ค่อยไม่ค่อยมีเวลา
บ้านเกิดก็ไปอยู่กรุงเทพหมดแล้ว
ฮะ
พูดง่ายๆว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาดูแลประคบประหงมอะไรเยอะก็เลยอ้าวถ้าสมมุติว่าปลูกตัวไหนที่มันดูแลง่ายมันไม่ต้องอะไรเยอะมันก็น่าจะดี
ฮะ อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะเป็นเป็นเป็นอ่าเป็นส่วนที่จะสร้างรายได้ให้เราในอนาคต
ไม่พอเราคิดอย่างนี้ด้วยว่าเราเกษียณแล้วอะเราหกสิบแล้วเราก็เสียแล้วเราไม่รู้จะทำอะไรดี
ครับผม ครับผม
ที่ก็เป็นป่าอยู่ก็นั่งคิดกันเราจะปลูกอะไรดีวะ
ครับ ครับ
ก็เลยมานั่งเปิด YouTube ดูดูไปเจอของคุณโต้งเข้า
ลองลองดูสิเห็นมีอะไรมั่งก็มีเยอะแยะนะให้เลือกนะ
อ่า ฮะ อ่า
เขาก็มีให้เลือกเยอะแยะบางทียางนาก็มีอ่ะพยุงไทยก็มี
อ่าใช่
อะไรหลายๆอย่างอะเนาะแต่สุดท้ายมาจบที่ตรงนี้
ฮะ ฮะ
นะครับมั่นใจ อ่าตอนแรก ตอนแรกที่มั่นใจว่าตัวเนี้ยมีมีเหตุผลรองรับอะไรบ้างครับคือดูคลิปแล้ว เหตุผลรองรับว่ามันมีตลาดจริงไหมมันน่าปลูกไหมหรืออะไรยังไง
ดูคลิปอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เราก็ คือเป็นไม้ที่คุณบอกว่าไม่ต้องดูแลเยอะเราบอกว่าคุณบอกไม่ต้องดูแลปลูกแล้วเดี๋ยวก็
ใช่
ทิ้งเลย
ลิงก์เราไม่ต้องดูแลเยอะโต
โตเร็ว
ทิ้ง
เร็ว
ปลูกง่ายโต
เลยอะไร
ฮะแล้วเรียกคิดว่าเราหกสิบอีกสิบปีเจ็ดสิบเราก็ยังสามารถที่จะ
เร็ว ครับ ทัน
ทันใช้ตังค์ได้
คือที่สำคัญที่สำคัญคือสิบปีนี่มันเร็วแป๊บเดียวทันแน่นอน
ใช่ ฮะ ฮะ ฮะ
อ่าคุณลุงครับอยากถามคุณลุงเป็นคนที่ปลูกใช่ไหมเป็นคนที่ดูแลอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่
ครับครับ
ผมถามตรงๆเลยว่าปลูกง่ายไหม
ง่าย
ถ้าเทียบกับไม้อย่างอื่นอะ
ง่ายดูแลง่าย
สุดเลย
การดูแลนี่ง่ายมาก ตอนที่มาปลูกนะต้น
ครับ
ต้นมันสูงประมาณ
อ๋อต้นแค่ประมาณสามสิบ
สี่สิบนี่ค่ะศอกหนึ่ง
ประมาณ
อ๋อสี่สิบเซน
สี่สิบสี่สิบเซนค่ะ
ตอนปลูกนี่สี่สิบเซนนะฮะ
สี่สิบเซนใช่
แล้วกี่เดือนครับอายุเท่าไหร่ละ
อันนี้สิบเอ็ดเดือน
ตอน สิบไม่ถึงไม่ถึง
ยังไม่ถึงปี
ย่างสิบเอ็ดเดือน
สิบเดือนเพราะเราลงวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบสอง
สิบเดือนนะครับท่านผู้ชม
สิบเดือนอันนี้สิบเดือนน่ะ
สิบเดือนสิบเดือนได้ขนาดนี้
สิบเดือน
ไม้ไม้ที่ตัดนี่สูงสี่เมตรแต่ถ้าเราเรา
อันนี้คือเราคือเราตัดปลายใช่ไหมถ้าไม่ตัดปลายนี่ยาวกว่านี้
ตัดปลาย
ใช่
ยาวกว่านี้ ตัดปลายไปประมาณเมตรนึงแล้ว
อ่า ตัดปลายประมาณเมตรหนึ่งก็ดูแล้วนะครับความยาวความสูงนี่เอาจริงๆแล้วสูงประมาณสักห้าเมตรนะครับห้าเมตรกว่าได้อันนี้คือไม้สิบเดือนนะครับท่านผู้ชม
สิบเดือน
ยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำ
ฮะ
ถ้าผ่านหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยผ่านหนึ่งปีไปแล้วมันจะดูแลง่ายกว่านี้
อ๋อ
แล้วก็ถ้าสองปีขึ้นไปสองปีถึงสามปีนะปล่อยปล่อยทิ้งเลยแทบไม่ต้องทำอะไรเหมือนต้นไม้ทั่วไปเหมือนต้นมะม่วงอ่ะ
อืม
เราจะปล่อยทิ้งขนาดนั้นได้เลยนะฮะไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรสักอย่างแต่ถ้ามีน้ำมีปุ๋ยมีอะไรให้ยิ่งโตเร็วนะครับ อันนี้ระยะปลูกปลูก ห่างกันเท่าไหร่ครับ
อ่ะ
ประมาณสามเมตรคูณสองเมตร
สามเมตรคูณ
สี่สิบ
สามเมตรคูณสองเมตรสี่สิบก็ค่อนข้างจะถี่ไปนิดนึงนะครับแต่ว่าพูดถึงว่าในประเทศเวียดนามก็มีเช่นเดียวกันสวนแบบนี้นะครับต้นไหนใหญ่เขาจะตัดต้นนั้นขายไปก่อน
อ๋ออ๋อ
ต้นไหนเล็กปลูกลักษณะคล้ายๆสวนป่า
ฮะ
คือไม่ได้แบบเชิงเศรษฐกิจที่ ตัดพร้อมกันหมดให้โตพร้อมกันหมดตัดพร้อมกันหมดแต่ถ้าปลูกแบบนี้ถามว่ามันจะโตช้าไหมโตช้ากว่าเดิมนิดนึงมันอาจจะใช้เวลาสิบสองปี แต่ที่แน่ๆสิบปีมันก็มีต้นบางต้นที่มันโตมันโดดเพื่อนน่ะตัวนั้นก็สามารถขุดขายได้มันเริ่มจะบางลง
อืม
บางลงไอ้ต้นที่เหลือมันก็จะโตคราวนี้แป๊บเดียวอย่างรวดเร็ว อ่า
เขาไปดูไปดูที่เขาปลูกไม้สักอ่ะ
ครับ
มันมันเขาปลูกแค่เม็ดเดียวเอง
ครับ
พอพอเขาสะสางมันมันก็โต
มันก็โตครับผม
ผมก็คิดว่า ปลูกไปแล้วเนี่ยมันก็โต เพราะว่า เราต้องให้ปุ๋ยมันทุกปี
ครับ ก็มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะฮะตัวนี้มันมันสูตรใครสูตรเรานะฮะแล้วตัวนี้มันไม่มีอะไรจบนะครับอ่ามันสามารถที่จะทำได้เสมออ่าทฤษฎีใหม่ๆก็เกิดมาได้เสมอแล้วตัวที่มันโตตัวไหนต้นโตแล้วก็เอาต้นนั้นขายไปก่อน ตัวไหนมันอ่ามันใกล้มันชิดกันเบียดกันมันก็อาจจะโตช้าหน่อยแต่สุดท้ายมันก็ได้ขายอยู่ดีเหมือนกันนะฮะ
อืม
อ่า
ก็พอดี พอไปสั่งจองต้น
ครับ
เขาให้ไปดูที่สวนเฮแมว
ครับผม
แมว
อ่ะเราก็ไปมาไปดู
เมื่อกี้ก็ไปสวนให้แมวมานะฮะไปดู
อ่าหนูไปมาแล้ว
แต่เฮียแมว
ไปศึกษาสวนเฮียแมวมาแล้วด้วยก่อนจะ
ครับเป็นไงฮะ
เฮียแมวก็ปลูกเป็นร้อยๆ
ลงปลูก เออ
เฮแมวเขาโอ้โหตอนนี้ขึ้นดาวอังคารแล้วเฮแมวนี่รอเก็บนะครับรอขายรอตังค์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เฮแมวนี่ปลูกมาปีสามเดือนนะฮะแล้วต้นแรกๆที่แกปลูกนี่เฮแมวปลูกมาเอ่อสองปีสองปีกว่า
ไปดูมาเหมือนกันเราก็ไปดูมา
ไอ้ต้นสองปีของแกรุ่นนี้นะฮะใหญ่มากสองปีนะสามนิ้วแล้ว
อืม
ครับ
คราวนี้สองปีผ่านไปแสดงว่าเฮแมวเหลือแปดปี
ฮะ
เหลือแปดปีจะขุดขายละ มันก็เร็วนะครับเวลามันนับย้อนหลังถ้าสมมติท่านผู้ชมอ่าไม่ได้ปลูกต้นนี้นะครับมันก็ไม่มีลักษณะแบบนี้ถ้าถ้าสิบเดือนที่แล้ว เราไม่ได้คิดจะปลูก
อ่าฮะ
มันก็จะเป็นที่โล่งๆเปล่าๆหรือจะเป็นป่าอยู่เหมือนเดิม
อ่าใช่
เป็นป่าเหมือนเดิม
ใช่
มันไม่มีมูลค่าเพิ่มนะฮะมันไม่มีมูลค่าเพิ่มในที่ดินของเรา
ก็ปรึกษาปรึกษาลูก ตอนแรกลูกก็จะไม่ให้ปลูก
ครับ
เพราะพ่อมันไม่มีใครมาดู
ใช่
เพราะเป็นสมบัติปู่ทวด
ครับ
ปู่ย่าตาทวดรกราก
ครับ
ตระกูลผมนามสกุลกอแก้วเนี่ยอยู่
อยู่ที่นี่
ที่อยู่นี่หมดเลยเนี่ยกองแก้ว
ที่นี่พี่น้อง
ครับผมอยู่ที่นี่เลย
หมดเลย ติดติดนี่กับกองแก้วนะ
ก่อนนี้มีบ้านอยู่สามสี่หลังตระกูลทั้งหมด
ครับผม ครับผม
ฮะ
อยู่ที่นี่ฮะ
ตอนนี้ก็แยกย้ายกัน
ไปอยู่กรุงเทพกันหมด
ใช่ กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพกันหมด ก็มีกิจการอย่างอื่นซึ่งไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาดูตรงนี้ครับก็ถามว่าคุณลุงครับ
มาดู
ลุง
ดูแลยากไหม
อ่า
ไม่ยากดูแลง่ายมาก
ทำยังไงบ้างเอาสูตรต้องถามสูตรครับคนที่ปลูกมาแล้วมันโตได้ขนาดนี้นะครับในเวลาแค่เก้าเดือน
อ่ะอ่ะ อ่า สิบเดือน
ก็
สิบ
สิบเดือน
ดูแลรดน้ำ
เดือน
ปลูกตอนแรกลองก้นหลุมไหม
อ่
ลอง
ลอง
าลอง
ใช้ปุ๋ยใช้อะไร
เราใช้ขี้เถ้านะ
ใช้ที่
ขี้เถ้า
เนาะ
ที่เท่าแก่
อ๋อขี้เถ้าแกบธรรมดาเนี่ยนะ
ดำดำ ฮะ
ครับแล้วก็
ไอ้ที่ดินดินที่เขาใส่ใส่ถุงขายอ่ะ
ดินที่เขา ผลิตขายอะ
อ๋อดินถุง
ถุงละสิบบาทอ่ะ
ขายอะ
ดินถุง
นะฮะไอ้ดินถุงไอ้ที่แปดถุงร้อยเจ็ดถุงร้อยอะไรเงี้ยนะ
ที่มีใบเปลือก มีใบมีใบเปลือกมี
นั่นแหละนั่น
ครับ
ใบเปลือกนั่นด้วยนะเปลือกอะไร
ครับก็ลองก้นหลุมไป
ไอ้เปลือกจาก
เปลือกไม้รองก้นหลุม
ลองก็หลบ
มีปุ๋ยวิทยาศาสตร์ไหมฮะปุ๋ยเม็ดปุ๋ยอะไรไหม
ปุ๋ยอย่างอยู่ได้ประมาณปลูกไปได้ประมาณสี่เดือนถึงใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
อ๋อคือปุ๋ยเนี่ยช่วงแรกช่วงแรกอย่าเพิ่งใส่
เสมอสิบห้า
อ๋อ
อย่าเพิ่งใส่ใช่ไหมฮะ
ประมาณสี่เดือนได้
ก็ประมาณสี่เดือนถึงค่อยใส่เพราะว่าถ้ามันอาจจะเค็มได้นะถ้า
ใช่
ฮะ
ลองก้นหลุมอาจจะเค็มได้ ปัญหาของ
ไม่ได้ลงไม่ได้ลองก็หลุม
ครับปัญหาของการปลูกเนี่ยมันมีอะไรฮะปัญหาหลักๆเลย
ปุ๋ยอะ
ที่กังวลใจอยู่ตอนเนี้ยที่ปลูกแล้วมันตายมั่งมันเป็นรุ่นนี้นั่นแหละปัญหา
ปัญหาคือที่เนี่ยตอนที่ผมมารื้อสวนเนี่ย
ครับ
ปลวกมันเยอะ
อ่า
ครับ
แต่ผมก็เอา ไอ้ยาฆ่าปลวกนะ
ครับ
ฟูรดา
ฟูรดานนะ
ผูกกันอะผูกกันหา
อ๋อฟูฟูรดานลอง
ฉีด
ฉีด ลง
ลงทั้งพื้นเลย
พ่นเลย
ลงทั้งผืนเลย
พ่น ฮะ
ลงทั้งพื้นเลย
ใช้เครื่องพ่นเลย
สรุปแล้วคือจบแน่นอน
อ่า อ่า
ปลวกที่ไหนก็ไม่อยู่แล้ว นะ ปลวกอ่าหนึ่งสอง สองมีอะไรครับ
ก็คืออยากจะถามว่า ถ้ามันโตคือปลวกเนี่ยมันกินไม้แห้ง
ครับผม
ไม่กินไม้สด
ใช่
แต่ถ้ามันต้นใหญ่แล้วมันจะกินข้างในไหม
ไม่กินครับ
อ๋อ
ไม่กิน ปลวกนี่เป็นปัญหาที่น้อยมากนะฮะน้อยมากแล้วปลูกถามว่ามีปลวกกินไหมบางต้นอาจจะมีแต่ว่าน้อยมาก ไม่ถึงหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์นะฮะประมาณนั้นแต่นอกจากว่าพื้นที่ไหนที่มันมีปลวกเยอะจริงๆมันถึงจะมีปัญหาแต่ถ้าปลวกไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เพราะไม้สดเนี่ยปลวกปลวกปลวกปกติก็ไม่กินไม้สดอยู่แล้วนะครับ อ่าแล้วเรื่องเมื่อกี้ที่ถามว่าอ่าต้นทำไมต้นมันเล็ก
หนูอยากต้นอยากทำไมมันเคยไปดูของเขาต้นมันอ้วนเนี่ยแหละแล้วทำยังไงจะให้มันอ้วนอยากใจร้อนอ่ะอยากจะอยากให้เห็นต้นมันอ้วนแต่มันสูงสูงอย่างเดียว
ครับ ครับ เอางี้ครับ ง่ายวิธีการนะฮะตอนนี้ตอนนี้นี่คือทำถูกต้องทุกอย่างละ
ฮะ
แต่มันต้องรอเวลานิดนึงรู้ไหมว่าที่จริงต้นไม้ชนิดนี้นะครับมันมันเป็นไม้เศรษฐกิจที่มีราคาแพงแล้วมันโตเร็ว การที่มันโตเร็วเนี่ยคือมันจะพุ่งอย่างเดียวทะลุทะลุทะลุ การที่จะทำให้ต้นมันมันอ้วนออกเนี่ยอย่างรวดเร็ววิธีการก็คือตัดยอด
อืม
การตัดยอดเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นให้ในเมื่อมันเจริญทางตรงไม่ได้ขึ้นไปด้านบนไม่ได้มันก็จะออกด้านข้าง เพราะฉะนั้นต้นมันจะเริ่มอ้วน จากนี้ต่อไปนะครับพอเราแต่งแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ย มันมันจะอ้วนโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
อ่าแล้วผมมีเทคนิคให้นิดนึงก็คือว่า เราทิ้งไว้ให้แบบเนี้ยแบบเป็นเห็ดอ่ะแบบเนี้ยคือเป็นเป็นรูปเห็ดอ่ะคือเป็นลำต้นสูงขึ้นไปแล้วก็เป็นแตกเป็นดอกด้านบนใช่ไหมฮะ แล้วอันนี้สมมุติอันนี้เป็นต้นนะ ด้านข้างออกไปซ้ายมือขวามือ สุดสุดปลายมือนี่ตัดเลยอันนี้สุดปลายมือนี่ตัดเลยให้มันเป็นรูปวงกลมไปเลย
เม็ดหนึ่ง
ประมาณนี้ประมาณนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าการที่แต่งแบบนี้นะยิ่งยิ่งเราเราตัดตรงปลายมันเนี่ยมันจะทำให้ลำต้นมันกระตุ้นโดยอัตโนมัติมันจะมีฮอร์โมนอยู่นะฮะมันจะ
ประมาณเม็ด
อืม
กระตุ้นในการที่จะแตกนั่นลำต้นมันจะอ้วนขึ้นเหมือนของให้แมวอะ
อ
จะอ้วนืขึ้น
ม
แล้วอย่างใบที่มันเป็นรูๆอย่างเงี้ย
ไม่ต้องทิ้งครับ
อ๋อ
เอาเอาเอาไว้แบบนี้ให้เอาไว้แบบนี้คืออย่างน้อยๆมันสังเคราะห์แสงมาช่วยเลี้ยงลำต้นนะฮะมันไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับ อ่าแต่ว่าถ้าเราทิ้งไปก็เสียดายอ่าการที่มันจะมาสังเคราะห์แสงหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นช่วยกันเราก็เสียดายของใช่ไหมฮะก็เอาไว้แบบนี้แต่ถ้ามีกิ่งเราตัดแต่งได้ และกิ่งที่สูงขึ้นไปประมาณสุดมือยื่นแบบนี้นะครับสุดสุดปลายมือเนี่ยนะ จากนี้ต่อไปกิ่งพวกนี้ไม่ต้องไปตัดออกเลยนะเอาไว้อย่างนี้แหละมันอยากแตกพุ่มอย่างนี้ให้มันแตกไปเลยเพราะช่วงที่เราจะขายไม้จริงๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรครึ่งประมาณนี้
อ๋อ อ๋อ
มันจะมีแก่นไม้แค่นี้ลงไปถึงข้างล่าง
อ๋อประมาณนี้เอง
อ่าแล้วแล้วเราไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปตัดทิ้งนะแต่ว่าการตัดเนี่ยตัดปลายตัดปลายเพื่ออะไรครับเนี่ยสมมติว่าอย่างเงี้ยนะเริ่มตัดได้แล้วเนี่ย ตัดปลายนี่ใช้ไอ้ไอ้ที่เขาเรียกว่ากรรไกรตัดกิ่งที่มันมีเชือกอ่ะมีขาเสียบขาไม้ได้ใช่ไหม
อ๋อเออเห็นเห็นอยู่
นี่ยังยังปีนขึ้นได้นะ
นี่ใช้บันได
อ๋อถ้าถ้าปีนขึ้นได้ไม่เป็นไรอย่างนี้ตัดปลายให้ตัดปลายการตัดปลายมันเป็นการกระตุ้นให้ลำต้นอ้วนขึ้น
เดี๋ยวออกไปทางทางนอกกัน
อ๋อ
ฮะ
เนี่ยคือแต่งมาได้บางส่วนแล้วนะ
ครับ
อ๋อ
แต่ง อย่างอย่างอย่างรั่วอย่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราเดินเดินไปด้วยแล้วก็ถ่าย
อย่างที่มันเป็นทรงอย่างเงี้ย
เดินไปด้วย
ทำไปนะฮะ
อ๋อ
เราเดินเดินไปดูได้นิดนึงอ่าในสวนเนี่ยทั้งหมดกี่ต้นครับที่ปลูกมา
เกือบเจ็ดร้อยอ่ะ ก็หกร้อยฝ่า
หกร้อยกว่า
ใช่เกือบเจ็ด
หกร้อยกว่านี่ถ้าดูแลดีๆถึงขั้นขายได้เนี่ยต้นละหมื่นนะครับสิบปีผ่านไปเนี่ยมูลค่านะ พูดถึงมูลค่าต้นละหมื่นบาท
แล้วหนู อ่าแล้วหนูถามคุณโต้งหน่อยว่าอยากรู้ว่าสิบปีอย่างเงี้ยมันมาชนกันเยอะชนทั้งของสวนหนูสวนเฮียแมวสวนของใครใครนั้นแล้วราคามันไม่ตกเหรอ
จิ๊บจ้อยมากครับ จิ๊บจ้อยมากคืออย่างนี้อ่ะผมอธิบาย
อ่าหนูกลัวอ่าเนี่ย
ผมจะอธิบายเนาะ
ปัญหาหนูกลัวตรงกลัวตรงนี้มากเลยว่าเวลามันประดังขายกันเนี่ยราคามันจะตกไหมแล้วบางมีบางคนบอกหนูว่าตอนหนูจะปลูกเนี่ยว่าถ้าถึงเวลานั้นคุณขายไม่ได้เขาบอกว่า
ทีแรกเลย
จะเอาไปเผาถ่านเขาบอกหนูอย่างนี้เลยนะเอาไปเอาเอาไปเสร็จเป็นเผาถ่านหนูว่า
ทีแรกทีแรกเลยแฟนมาปรึกษาเนี่ย
แล้ว
คือมาดูปุ๊บต้นยางเนี่ยมันสูง
ครับ
ต้นยางต้นนี้
เห็นต้นเนี้ยเห็นต้นเนี้ยของเขาเนี่ย
ครับ
เราก็เออ
ต้นต้นยางต้นนี้ประมาณยี่สิบห้าปี
ครับ
แล้วสวนผมครับผมก็ไปจากบ้านก็ประมาณยี่สิบห้าปีอะ
ครับ
ไม่ได้อะไรสักบาทเลยในสวนเนี่ย
ใช่ ใช่
รก ทึบเหมือนอย่างเงี้ย
ครับ
ทีแรกเลยก็จะซื้อ ต้นพะยูงไหหลำเนี่ยมาปลูก
ครับ เอางี้อ่าเดี๋ยวผมผมขออธิบายก่อนขออนุญาตอธิบายเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ฟังดูเมื่อกี้นะ
ฮะ
ว่าในเรื่องของตลาดเนี่ยมันจะล้นตลาดไหม
ใช่เนี่ยแหละอย่างนั้น
อ่าผมผมจะบอกท่านผู้ชมนะ
ฮะ
ท่านผู้ชมลองคิดแบบ common sense นะฮะ ความคิดตื้นๆคิดแบบ common sense เคยเห็นไม้พยุงไทยที่เขาลักลอบตัดไหมออกข่าวอ่ะ
เห็น
บ่อยๆเห็นไหม
ได้ฮะได้ยินตามวัดตามอะไรพวกนั้น
ไม้สิบห้าสิบหกท่อนมูลค่าสองล้านบาท
ฮะ
มันแพงไหมแพง
ก็แพง
แล้วทำไมต้องลักลอบตัดแสดงว่ามันต้องมีคนซื้อ
มี
อ่าต้องมีคนซื้อแล้วทำไมมันต้องลักลอบ
มี มันไม่ถูกต้อง
จับยังไงก็ไม่หมด
อ่า
อ้าวแล้วสมมติว่ามันไม่แพงจริงเขาจะลักมันจะทำผิดกฎหมายทำไมอ่ะก็แสดงว่าหนึ่งมันแพงจริง
ฮะ
สอง มันมีคนซื้อจริงๆและอันที่สามเราคิดนะครับเหตุผลนะเหตุผล
อ่า
common sense คิดง่ายๆนะครับ พยุงไทยเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีใครใช้ไม่มีซื้อเลย พอจีนซื้อเท่านั้นอ่ะสามสิบปีที่ผ่านมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านไร่ของภาคอีสานเนี่ย หมด ไม้พยุงถามว่าเต็มป่าไปหมดนะเมื่อก่อน มันหมดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านไร่หมด เพราะฉะนั้น ตอนนี้ที่เหลือเหลือในวัดเหลือเหลือในโรงเรียนมันก็ยังตามไปตัดอีก
ตัดตัดอืม
ผมถามว่าตอนนี้ปลูกกี่ไร่กันแล้วในประเทศไทยล้านไร่ยังไม่ถึงเลย กลัวไหมกลัวจะล้นตลาดไหม ไปกลัวทำไมร้อยสามสิบล้านไร่ มันตัดหมดแล้วมันตัดจนไม่เหลือภาคอีสานนี่เหลือไหมขนาดเต็มทั้งภาคอีสานนะ มันตัดจนหมดจนขายมันเอาไปขายที่ไหนอะถ้ามันไม่มีตลาดถ้าตลาดมันจะตันอะ มันไม่ตัน และพูดถึงว่าที่ปลูกใหม่มันก็ไม่ทันด้วยซ้ำเพราะไม้พวกนี้มันไม่ได้เหมือนพริกเหมือนมะเขือ
ฮะ
คนไทยนี่มอง ที่ผ่านมานะครับคนไทยมองแคบนิดนึงอันนี้ผมขออนุญาตพูดตรงๆนะ
อืม
คุณมองตลาดไทยเป็นหลัก คุณอย่าเอาตลาดไทยมาเทียบนะฮะคือมันเทียบใครไม่ได้หรอกตลาดไทยอ่ะสมมุติว่า พริกตอนนี้ราคาโลละร้อยแปดสิบบาท ตลาดในเมืองไทยนะร้อยแปดสิบบาท
ฮะ
แล้วคนไทยเห็นอู้พริกแพงปลูกกันเลยครับ มันปลูกกันไม่รู้กี่จังหวัดปลูกอัดเข้าไป
อืม
สามเดือนผ่านไปเท่านั้นแหละกิโลตก
ราคาตก
โลยี่สิบบาทสามสิบบาท
อืม
ราคาตกทันทีเพราะอะไรครับมันใช้เวลาน้อยสองสามเดือนก็ล้นตลาดแล้วใช่ไหมฮะ แต่ไม้เนี่ยต้องใช้เวลาเป็นสิบปี คุณเห็นราคาแพงๆคนจะตามปลูกที่หลังเนี่ย จะปลูกต้องใช้เวลาสิบปีนะครับมันเลยไม่ได้ล้นตลาดง่ายๆนี่เหตุผลข้อที่หนึ่งเลยนะ ทำไมถึงไม่ล้นตลาดมันใช้เวลาเป็นสิบปี สมมติราคามันแพงแพงมากอ่ะสมมติต้นหนึ่งห้าหมื่นบาทคนไทยเห็นโอ้ยโคตรแพงขนาดนี้รีบปลูกเลย คุณต้องรออีกสิบปีเหมือนเดิม คุณมาจะจะมาทันไอ้ผมที่ปลูกตั้งแต่สิบปีที่แล้วเนี่ยคุณจะมาขายทันไหม ไอ้ต้นแค่นี้ตัดขายได้ยังยังไม่ได้
ยัง
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้นะครับในการที่มันจะล้นตลาดง่ายๆและอีกอย่างหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบล้านไร่ของภาคอีสานมันตัดจนหมด ร้อยเจ็ดสิบล้านไร่นะในป่าเนี่ยพยุงไทยเต็มไปหมดเลยเมื่อก่อน หายหมด ลักลอบด้วยนะทั้งๆที่มันผิดกฎหมายนะ
ลักลอบ ฮะ
ถ้ามันถูกกฎหมายนี่ผมว่าไม่เกินห้าปีน่าจะหมด เพราะตลาดจีนมันใหญ่
อืม
อันนี้ขนาดผิดกฎหมาย เราคิดแค่ common sense ง่ายๆอ่ะการที่คนจะกลัวอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีเหตุผลรองรับนะครับสิ่งที่ผมมองคือทำไมมันไม่มีการล้นตลาดเพราะอะไร เพราะเรามองไปที่ตลาดจีน ตลาดจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะครับ แล้วมันแพงที่สุดในประเทศจีนไม่มีไม้อะไรแพงเท่าไม้ฮวงหัวลี่ละในประเทศจีนอันดับหนึ่งไม้มีเป็นหมื่นๆชนิด ถ้ามันไม่แน่จริงมันไม่แพงเป็นอันดับหนึ่งหรอก มันต้องมีคนซื้อมันต้องมีราคาที่แพงมันต้องมีตลาดที่ใหญ่มากมันถึงจะมันถึงถึงจะเป็นเบอร์หนึ่ง คราวนี้ตลาดจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนี่ใหญ่กว่าตลาดไทยเจ็ดสิบล้านคนนี่ใหญ่กว่ายี่สิบเท่า เพราะฉะนั้นคุณมองเมื่อก่อนตรรกะความคิดเนี่ยเรามองตลาดไทยเป็นหลัก เรามองว่าเหมือนกับไอ้ปลูกพริกเห็นไหมราคาแพงเขาปลูกนิดนึงมันก็ล้นตลาดแล้ว คือคุณคิดแบบเนี้ย มันมันเป็นความคิดแบบโบราณความคิดสมัยนี้ผมผมใช้คำว่าเราใช้ตลาดนำ ธุรกิจสมัยใหม่นะครับ การการเกษตรสมัยใหม่เราใช้ตลาดนำก็คือตัวไหนที่มันแพง ตัวไหนที่ตลาดต้องการเยอะๆเราควรจะปลูกตัวนั้นไปส่งตลาดไม่ใช่อยากปลูกอะไรก็ปลูกแล้วค่อยไปหาตลาดขาย อันนี้คนไทยที่ผ่านมาคืออยากปลูกอะไรก็ปลูกแล้วไปหาตลาดขายทีหลัง ถ้าโรงงานไม่รับซื้อ ต้องไปปิดทำเนียบ คือทำไมไม่คิดเองอะว่าตัวไหนมันแพงตัวไหนที่ตลาดต่างประเทศต้องการแล้วปลูกตัวนั้นส่งไปขายต่างประเทศอย่ามองตลาดไทยเพราะตลาดไทยอะ หนึ่งตลาดไทยมันเล็กสองคนไทยไม่ค่อยมีตังค์เอาจริงถ้าเทียบกับต่างประเทศต่างประเทศเขามีตังค์เยอะกว่าใช่ไหมฮะเศรษฐกิจเขาดีกว่าอย่างจีนอย่างเงี้ย ถ้าจีนต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งราคาแพงเท่าไหร่มันเคยตกไหม จีนเมื่อก่อนกินทุเรียนไม่เป็น ราคาทุเรียนตกมากเพราะจีนไม่ซื้อคนจีนกินไม่เป็นเหม็น พอคนไทยพออ่ารัฐบาลไทยไปส่งเสริมให้จีนกินทุเรียนเป็น รัฐบาลมาเลเซียก็ไปส่งเสริมงานเอ็กซ์โปงานผลไม้ต่างๆเซี่ยงไฮ้กวางโจว ฮ่องกง ทุกที่ปักกิ่ง เอาทุเรียนไปให้คนจีนชิมพอชิมปุ๊บมันติดใจหวานนี่ว่าทั้งหวานทั้งอร่อยสุดท้ายมาคนจีนกินทุเรียนเป็นแค่นั้นแหละ ทุเรียนจากเมื่อก่อนเคยซื้อกิโลละ
ลูก ยี่สิบห้าบาทยี่สิบบาทเนี่ยสี่โลร้อยอ่า
ยี่สิบห้าบาทสี่โลร้อยห้าโลร้อยคนไทยกินกันอ่ะ แต่ในเมื่อจีนต้องการสักอย่างพูดง่ายๆอะไรก็แล้วแต่ถ้าจีนต้องการน่ะ เดี๋ยวนี้โลละร้อยห้าสิบ
ร้อยแปดสิบใช่ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบอืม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 
ร้อยห้าสิบนี่ลูกบิดๆงอๆนะ คุณจะคิดว่าลูกสวยๆนะ
อืมใช่ใช่
ไอ้ลูกสวยๆไปจีนหมด
สวย
เอาถามว่าทุกวันนี้คนไทยถ้าไม่ปลูกเองได้กินไหมครับไอ้ทุเรียนลูกสวยๆกลมๆอ่ะไม่มี
ไม่ได้ไม่มี
ทุเรียนลูกงอๆโลละร้อยห้าสิบ นี่แหละคือตรรกะความคิดของว่าตลาดจีนมันมีอิทธิพลขนาดไหน ถ้าจีนจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งคุณรีบผลิตไปส่งแล้วอย่าไปคิดอะไร อย่าไปคิดอะไรเยอะถามว่าทุเรียนทุกวันนี้มันแพงร้อยห้าสิบบาทมาเป็นสิบปีแล้วทุกวันนี้มันตกไหมราคามันตกไหม
ไม่ตกไม่ตก
เพราะอะไรเพราะจีนมันอยากได้
ไม่ตก
ถ้าจีนมันจะเอาสักอย่างเนี่ยคุณรีบทำรีบไปขายเลยเพราะฉะนั้นนี่ไม้ฮวงหัวลี่นะครับ จีนมันต้องการจีนมันอยากได้ รีบทำไปขายเลยคุณเห็นทุเรียนไหมราคามันตกไหมมันไม่เคยตกถ้าจีนอยากได้อะ คุณอย่าใช้ตรรกะมองว่าเอาตลาดไทยมาเป็นตัวตั้งจบมันจบไปตั้งนานแล้วเพราะคนไทยไม่ค่อยมีตังค์ตอนนี้ก็ยิ่งซุดกันไปใหญ่นะฮะ ทั้งโควิดทั้งอะไรไม่มีความหวังอะไรสักอย่างนะครับเศรษฐกิจก็หยุดชะงักเลยการท่องเที่ยวก็ไม่มาอะไรก็ไม่มา อย่าคิดที่จะปลูกอะไรและขายให้คนไทยผมฝากแค่นี้แหละ ข้าวตอนนี้กิโลละห้าบาทนะครับข้าวกิโลละห้าบาท คือมันไม่มีมันไม่มีความหวังอะไรสักอย่างแล้วกับอย่างอื่นนะ อย่ามองตลาดไทยอันนี้มองตลาดจีนแล้วไม่ใช่แค่ตลาดจีนนะ สิ่งที่ผมมั่นใจอีกอย่างหนึ่งว่ามันไม่มีการล้นตลาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ ไม้ฮวงหัวลี่ลายไม้มันสวยมาก แล้วรู้ไหมว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันแพงเป็นอันดับติดหนึ่งในสามของไม้ที่แพงที่สุดในโลก ไม้มีเป็นหมื่นๆชนิดแต่ในตลาดโลกลองค้นนะอย่าเพิ่งเชื่อผมนะลองค้นใน Google นะคำว่า most expensive wood in the world ไม้อะไรที่แพงที่สุดในโลกขึ้นมาเลยครับฮวงหัวลี่ คราวนี้ฮวงหัวลี่มันติดหนึ่งในสามเพราะว่ามันมีหลายสถาบันมาจัดอันดับแต่ที่แน่ๆหนึ่งในสามเนี่ยมีฮวงหัวลี่แน่นอน ถ้าในเมื่อมันแพงที่สุดในตลาดโลก ตลาดของโลกเนี่ยมีคน หกพัน ล้านคน นั่นน่ะคือตลาดของคุณ แล้วคุณคิดว่ามันจะล้นตลาดได้ยังไงคนตั้ง หกพัน ล้าน คุณไม่ได้มองกับคนเจ็ดสิบล้านไง ตรรกะความคิดเนี่ยมันเลยต่างกันเพราะฉะนั้น ฟังนะครับสิ่งที่ผมพูดฟังแล้วไปคิดนะว่าผมพูดมันมีเหตุผลไหมนะครับแล้วใครจะปลูกปลูกนะครับผมบอกเลย ได้ฟังมาถึงขนาดนี้แล้ว
ฮะ
อยากให้ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านครับได้ฟังมาถึงขนาดนี้แล้วมีความมั่นใจมากขึ้นไหม
ก็วันนี้ได้มาฟังคุณโต้งแต่ก่อนก็เคยดูแต่ YouTube นะแต่ว่าวันนี้ได้มาเจอคุณโต้งตัวจริงได้มาคุยก็มันก็เกิดความมั่นใจขึ้นอีกระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
เกิดความมั่นใจขึ้นอีก ก็คิดว่าถ้าใครใครเขามาถามก็มีนะมีคนเข้ามาขอดูชมสวนอยู่เรื่อยๆเหมือนกันว่าเพราะที่นี่ตำบลนี้ยังไม่เคยมีที่เนี่ยถ้าล่อว่าปลูกไม้ฮวงหัวลี่ไม้ตัวนี้เขาแปลกใจกันว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ
ต้นอะไรต้นอะไรเนี่ยเขาเข้ามาดูขอดูกันปลูกทำไมเขาว่างั้น
ปลูกทำไม
เพราะปลูกแล้วเมื่อไหร่จะได้ขาย
เอาแล้ว แต่ที่แน่ๆคนไอ้คนแถวเนี้ยนะมองว่าเฮ้ยมันโตอะไรเร็วขนาดนี้
เขาเข้ามาดูกัน อ่าใช่เขามีมีมี
มีไหม
มีมีฮะ
มีค่ะมี
มีเอาขี่รถผ่านมาก่อนมันโตแค่ต้นแค่นี้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ ฮะ
ใช่
เอ้า
แค่แค่
แล้วอยู่ๆมันโตขนาดนี้อ๋อนี่จะปลูกจะปลูกขายเหมือนไม้ยูคาใช่ไหมเพราะมันโตเร็วไม่นะครับแพงกว่ายูคาไปเลยร้อยเท่านะฮะ
ฮะ ฮะ เพราะเมื่อกี้เพิ่งมาไปซื้อของที่ร้านเนี่ยไอ้เหลียวไอ้ตลาดเนี่ยก็บอกว่าสวยมันบอกว่าสวยสวยสวยกว่าบางกระทุ่มอีกเขาว่างั้นอีกนะเขาชมสวนเรา
ครับ สวยสวยไม่พอ
ไม่รู้ว่าบาง
ว่าสวย
แพงด้วย
อ่าเขาบอกสวย
นี่แหละคือเงิน
ก็ต้องชมคนนี้เขาคนนี้เขาดูแลให้เราดูแลเขาดูแลให้ก็มั่นใจอ่ะเจอคุณโต้งวันนี้แบบมันยังตะขิดตะขวงใจอยู่เหมือนกันว่าเรากลัวแบบปลูกแล้วกลัวขายไม่ได้ที่เขาว่าต้องเอาไปเผาถ่านเรากลัวตรงนี้เหมือนกันเนี่ยพอมาวันนี้ได้คุยก็เกิดความแบบมั่นใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
ตอนตอนที่ไปถามเฮียแมว
มั่นใจ ก่อนจะปลูกก็ไปหาเฮียแมวมาแล้วนะไปดูเฮียแมวมาแล้วด้วย
เฮียแมวไปที่ไปที่ ไปที่ศูนย์ซื้ออะ
ครับ ครับ
ซื้อเอาแต่ต้นใหญ่ๆไปหมดเลย เหลือต้นตะเปียกเดียว
หนูได้สี่สิบเซนน่ะ แต่เฮียแมวเนี่ยได้ต้นสูงๆหมด
ไม่แต่ทันแต่ทันยังไงก็ปลูกทันเฮียแมวใช่ไหมขึ้นมาขนาดนี้เฮียแมวก็ประมาณนี้เมื่อกี้ก็ไปถ่ายมาแต่ว่าของแกจะอ้วนกว่านี้หน่อยเพราะว่าแกอายุเยอะกว่าอ่า
อ๋อ ฮะ
โอ้ของเฮียแมวแกเล่นไถ
อ๋อ
โอ้แกเครื่องมือหนัก
สุดสุดยอดสุดยอดหนักเลยนะ
เครื่องมือหนักแกเป็นร่อง แกทำ
เออ
เพราะว่า
เป็นร่อง
ใช้ใช้อาวุธหนัก
กลางวันกลางวันน้ำไหล
ครับ
เพราะแกใช้ระบบน้ำ
เซโลไซล
เอ่อ เซโลเซล
เออ
พอพอกลางวันน้ำไหลใส่นาแกเลยใส่ที่แกเลยแกทำร่องรอบนาเลย
ไปดูมาแล้วหนูก็ไปศึกษาสวนเฮียแมวมาไปดูแกมาเหมือนกัน
แรงจะจัดเลยแกสูบน้ำอัดลงไปเลย
ฮะ
จะขนาดไหน
ครับ ทีนี้อันเนี้ยผมก็ต่อตอนแรกปลูก ลงลงลงครั้งแรกเลยครับ พร้อมรดน้ำเลย
ครับ
ตอกน้ำก่อนที่จะปลูก
ครับ
ทีนี้ลุง เขามีที่หลายไร่อยู่สามสี่ไร่ตรงเนี้ย
ครับ ก็มีคนสนใจที่จะปลูกตามเรา
ก็ลุง ถูกถูก
มีมีเข้ามาดูมีมีค่ะมีเข้ามาดูส่วนใหญ่เขา
มีมีแน่นอน มีแน่นอน
แต่ครั้นี้ว่าเขาผมไม่ค่อยได้เจอใครผมอยู่กรุงเทพอ่ะ
เขาเขา อยู่กรุงเทพ
ครับก็เดี๋ยวถ่ายคลิปวันนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะส่งไลน์ให้แล้วก็
ค่ะ
ถ้าสมมติมีใครสนใจอะไรไงไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยกันเยอะส่งไลน์ให้เขาดูว่าเนี่ยคลิปที่เราถ่ายสวนเราเนี่ยแหละทั้งรูปถ่ายทั้งอะไรเรียบร้อย หลายๆท่านนะครับยังคิดว่า เอ๊ะเขามีตัวตนจริงอ่ะคุณโต้งมีตัวตนจริงหรือเปล่ามาจริงหรือเปล่าที่บอกว่าจะไปดูแลตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วไม่ทอดทิ้งเกษตรกรเนี่ยจริงหรือเปล่า ปกติพืชกระแสนะ
ค่ะ
เปิดบริษัท ขายต้นกล้าแล้วก็ปิดบริษัทนี้
อ๋อ
อันนี้มันเรื่องที่เคยผ่านมามันเป็นแบบนั้นอันนี้ยอมรับนะครับเรื่องที่ผ่านมามันเป็นแบบนั้นแต่สำหรับเรื่องนี้ไม่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมไปจริงๆผมไปทุกที่
อืม
เฮียแมวจะมั่นใจได้ไงนะครับแล้วทางที่นี่จะมั่นใจได้ไง
ค่ะ
แล้วถามว่าถ้าสมมติว่าผมขายต้นกล้าแล้วแล้วปิดบริษัทนี้จะมาทำไมต้นกล้าก็ขายไปแล้วนี่
ครับ
อันนี้คือเราดูแลกันไปจนถึงขั้นขายไม้นะครับไปยังประเทศจีนผมเนี่ยจะดูแลเกษตรกร เพราะว่าเราต้องโตไปด้วยกัน ถามว่าถ้าเอาถ้าสมมติว่าจะขายจริงจะไปขายที่ไหนตอนเนี้ย คราวนี้เราก็ต้อง
ต้น เลื่อยปลูกบ้านตัวเอง
เราก็ต้องดูแลกันครับดูแลกันปลูกมาแล้วต้องขายได้จริงถามว่าได้ไหมมันได้ด้วยกันนะฮะได้ด้วยกัน business partner เขาเรียกว่า อ่าธุรกิจทุกวันนี้มันต้องร่วมกันมันต้องช่วยกันเป็น business partner ต้องช่วยกันเกษตรกร ก็ผลิต ของที่มีคุณภาพ ปลูกยังไงจะให้โตปลูกยังไงจะให้มี อ่าไม้ที่ลายไม้สวยลำต้นตรงเป็นเป็นที่ต้องการของตลาด อันต่อไปก็คือเรื่องตลาดเราต้องไปดูแลช่วยเกษตรกรสมมุติขายไปแล้วคนจีนโกงทำไง
ค่ะใช่
ถ้าไม่มีบริษัทมาช่วย
อ่าอ่าใช่
คือพวกผมเนี่ยคุณโกงผมไม่ได้นะว่าผมทำ เอ็ม โอ ยู กันทำสันหนังสือสัญญานะครับ contract sign contract ต้องเซ็นสัญญากันเรียบร้อยซื้อขายไม้แล้วเอาเงินจ่ายยังไงยังไง
สัญญากัน ทำ
ถ้าไม่งั้นเขามาโกงเกษตรกรไทยแบบเอาตังไปไม่เอาเอาของไปไม่จ่ายตังค์เนี่ยมันก็เยอะแยะใช่ไหมเราก็ช่วยกันนะครับ
ผมดูคลิปของคุณโต้งอ่ะไอ้ต้นประมาณสี่ปีห้าปีอ่ะแต่ผมก็ยังไม่เคยไปดูที่สวนของคุณโต้งจริงๆอะนะ
ครับ ครับ
คราวนี้ อ่าที่ผมปลูกเนี่ย คือผมไม่ได้คิดแล้วว่ามันมันถี่อ่ะ
ครับ
เอาเยอะไว้ก่อน
เอาเยอะไว้ก่อน
อยากจะได้เยอะ
ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เพราะว่ามันมีที่อยู่แค่นี้
ที่แค่นี้เอา
อ่าก็เอาเยอะไว้ก่อน
ต้นต้นไหนตายเราไม่ซีเรียสไง
ครับ
ตายก็ตายไปแต่เราปลูกถี่เรามีของเราไว้อย่างนี้เราคิดงี้
ครับ มันก็โอเคนะผมว่าเดี๋ยว
อ่าว่าจะปลูกอย่างนี้
เดี๋ยววันหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันโตขึ้นมาเนี่ยมันจะมีต้นที่โตโดดเข้าไปก็ขายต้นนั้นก่อน
อ่า
นะครับค่อยแบบอย่างเงี้ยหมุนเวียนไปอ่ะ
หมุนเวียนไป
คือมันก็โอเคนะ แล้วถ้าสมมติจะขายที่ไหนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเฮียแมวอย่างอย่างเฮียแมวเนี่ยจะเปิดลงไงเพราะว่าอ่าเป็นตัวแทนของบริษัท
อืม อืมอืมอืม
ตัวแทนของบริษัทหงมู่นะครับหมายถึงว่าเราเราก็ร่วมกันเพราะเฮียแมวก็
ฮะฮะ
เราพึ่งพากันอะ
ฮะฮะ
เฮียแมวก็ดูแลอยู่ส่วนนี้แล้วส่วนของการขายไม้เนี่ยมันก็ง่ายด้วย แล้วเกษตรกรแถวนี้ก็ไปติดต่อเฮียแมวเวลาขึ้นจะขึ้นทะเบียนอะไรยังไงเพื่อที่จะส่งออกได้เนี่ยเฮียแมวช่วยได้หมด
อืม อืม
นะครับอันนี้คือมันช่วยเหลือกันนะ
ฮะ
ผมอยากให้เป็นแบบนี้ อ่าให้ความมั่นใจนะครับ
ฮะ
ให้ความมั่นใจเกษตรกรนะฮะทางบ้านนะครับว่าอ่าหงมู่นะครับดูแลเคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย ไม่ว่าไม่ว่าท่านจะปลูกอายุกี่ปีอะไรยังไงไม่สนใจครับสนใจอย่างเดียวคือ ถ้าท่านปลูกแล้วประสบความสำเร็จ นำเงินจากประเทศจีนกลับมาให้เกษตรกรไทยนั่นคือความหวังสูงสุดร่วมกันนะฮะร่วมกันเราก็ได้ร่วมกันนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณเจ้าของสวนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คุณลุงด้วยที่ ให้เรามาเยี่ยมชมสวนนะครับให้ให้ผมมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมสวน ได้มาดูสวนพยุงฮวงหัวลี่นะครับสวยๆแบบนี้ ก็ถือว่าสวยมากนะครับสวนเนี้ยสวยทั้งสวนเลย
หนูยังทีแรกยังอายเลยตอนเขาเขาขอเข้ามาว่าจะมาถ่ายทำเรายังบอกว่าของเรามันแค่สิบเดือนเราอายนะเราเคยเห็นอย่างเขาต้นใหญ่ๆกันแล้วเขาเขาเขาจะมาดูของเราเรายังต้นเล็กอยู่เลยก็ยังอายนะยังคิดยังอายอยู่
ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ตอนที่เขา ตอนที่เขาปลูกสิบเดือนอาจจะขี้เหร่กว่านี้
เหรอ
<laughs> เหมือนกัน ตอนที่เขาปลูกสิบเดือน
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับคือไอ้ความจริงเราถ่ายทอดจากความจริงตัวนี้สำคัญสำคัญกว่าสำคัญกว่าอย่างอื่นนี่คือความจริงของจังหวัดพิจิตร
อ่า อ๋อ
เขาไปถึงขั้นนี้กันแล้วเขาปลูกกันแบบนี้กันแล้วที่พิจิตรถามว่าท่านปลูกหรือยังนะท่านปลูกหรือยังในสวนของคุณ
ฮะ
สิ่งที่ผมมีความสุขที่สุดอย่างหนึ่งก็คือว่าเกษตรกรมีความหวังผมมาเห็นหน้าคุณลุงคุณป้าทุกคนดูแล้วมีความหวังกับต้นไม้ต้นนี้อันนี้คือความสุขของทุกคนแล้วลุงกับป้าก็มีความสุขด้วยเพราะเราดู
เราเป็นคนรักต้นไม้ไง
ชื่นใจไง
เป็นคนชอบต้นไม้อยู่แล้ว
มันมันไม่ใช่ว่าโลกสีเขียวอย่างเดียวนะเราไม่ได้ปลูกออกซิเจนอย่างเดียวมันได้ตังค์ด้วย
อืม ฮะเราชอบต้นไม้ แล้วเรามาได้ตังค์ด้วยและอีกสิบปีเนี่ยตรงนี้แหละ
เนี่ยสำคัญ แล้วมันเป็นอนาคตของลูกหลานเราด้วยทั้งลูกหลานเราด้วยทั้งเราตอนแก่ตอนแก่มาสมมุติว่า
ฮะ ใช่ ฮะ
หกร้อยต้นอ่ะหกร้อยต้นเนี่ยตีต่ำเลยต้นละหมื่นอันนี้คือราคาในจีนต้นละห้าหมื่นต้นละแสน
ฮะ
ในประเทศไทยต้นละหมื่นจะเป็นเงินอยู่ประมาณหกล้านบาท ผมถามว่าหกล้านบาทเนี่ยคุณป้ามีความหวังกับเงินหกล้านบาทเนี่ยพอใจไหมโอเคไหม
อืม โอ้ก็โอเค
ก็อย่างน้อยบั้นปลายชีวิตเนี่ยมีเงิน
อย่างน้อยมีไว้ปลายชีวิตฮะ
บั้นปลายชีวิตอยู่ๆมีเงินที่เราสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันทีถ้าปลูกครบสิบปีนะเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันทีเลยโอเคไหมเข้าโอเคนี่คือนี่คือความสุข
อืม
อย่างน้อยเราอยู่กับความหวัง ที่ผืนนี้ถ้าปล่อยทิ้งเปล่าๆมันก็จะเป็นแบบนั้น
เป็นอย่างนั้นใช่ค่ะใช่
เนี่ยเขาเรียกว่า เสียโอกาสคนไทยนี่เสียโอกาสมานานนะฮะคนไทยเนี่ยประเทศไทยเนี่ย ที่ดินดีดินดีน้ำดีปุ๋ยดี แสงแดดตลอด ภูมิอากาศเหมาะสมมากในการปลูกพืชทำการเกษตรทุกอย่างแต่ไปปลูกของถูกแต่ละอย่างนี่ราคาตกต่ำทั้งนั้นเลยนะฮะ ตอนนี้มันมีพืชที่ราคาแพงแบบนี้นะครับเราใช้เวลาเท่ากันเหนื่อยเท่ากันใช้พื้นที่เท่ากันแต่ได้ผลตอบแทนเยอะกว่าแบบนี้แบบที่ท่านเห็นวันหนึ่ง ท่านจะมายืนพูดแบบนี้แล้วท่านจะภูมิใจกับต้นไม้ที่อยู่ในสวนของท่านนี่มันคือความหวังของเราความหวังตอนบั้นปลายชีวิต ความหวังให้กับลูกหลานของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเกษตรกรทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ